สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเครื่องชาร์จแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ราคาถูกมาแนะนำครับ ผมซื้อมาในราคา 99 บาท รวมส่งก็ประมาณ 130 บาทครับ เรามาดูหน้ากล่องกันเลยนะครับ เป็นภาษาจีนล้วนนะครับ อ่านไม่ออกแต่ก็พอจะเดาได้นะครับว่ามันเป็นเครื่องชาร์จ 12 โวลต์นะครับ ปล่อยไฟ 2 แอมป์ถึง 3 แอมป์นะครับ สามารถใช้กับแบตเตอรี่ที่มีขนาด 4 แอมป์ถึง 30 แอมป์ได้นะครับ ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกแข็งนะครับ ด้านในมีแต่วงจรนะครับ ไม่มีพัดลม งานประกอบก็ดีครับ เหมาะสมกับราคาไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับ ด้านหน้ามีไฟแสดงสถานะด้วยนะครับ ว่าแบตเตอรี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ด้านหลังนะครับก็มีวิธีใช้กับคำเตือนอยู่นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ก็ผมแปลเป็นไทยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีแบตเตอรี่เก่าอยู่1อันนะครับ ก่อนชาร์จนะครับ ผมจะลองวัดไฟดูก่อนนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ มีไฟอยู่ที่ 8.6 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ผมทิ้งไว้นานแล้วครับ ถอดทิ้งไว้ได้เป็นปีแล้วนะครับ ก่อนชาร์จนะครับ ผมจะวัดให้ดูนะครับว่าเครื่องชาร์จนี้ปล่อยไฟเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เครื่องชาร์จนะครับ วัดกับมิเตอร์ ปล่อยไฟประมาณ 13 โวลต์กว่าๆนะครับ และตอนนี้นะครับ ผมจะเอามิเตอร์จิ้มแบตเตอรี่ให้ดูอีกทีนะครับ แบตเตอรี่ของผมนะครับ มีไฟอยู่ 8.6 โวลต์นะครับ ประมาณ 8.6 โวลต์ จะเริ่มชาร์จแบตแล้วนะครับ ให้เอาสายสีแดงนะครับ คีบตรงขั้วบวกก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เสียบปลั๊กของเครื่องชาร์จนะครับ แล้วก็เอาสายสีดำนะครับ คีบตรงขั้วลบครับ ตอนที่ชาร์จนะครับ ไฟสถานะสีเขียวนะครับ ก็จะกระพริบขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าไฟค้างทั้ง4ดวงก็แสดงว่ามันชาร์จเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ผมตัดมานะครับ ผมชาร์จได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ สัญลักษณ์ไฟกระพริบก็ค้างแล้วนะครับ แสดงว่าชาร์จเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดแบตเตอรี่ของเราดูนะครับว่ามีไฟเท่าไหร่นะครับ ตัวเครื่องชาร์จไม่ร้อนมากนะครับ เพียงแค่อุ่นนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูนะครับ หลังจากที่เราใช้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับ แบตเตอรี่ของผมนะครับ ไฟขึ้นมาเป็น 12.9 โวลต์นะครับ ถือว่าใช้ได้ดีเลยละครับ ก็ถือว่าเป็นไอเทมดีราคาถูกนะครับ ที่เราควรซื้อติดบ้านไว้นะครับ เผื่อวันไหนแบตเตอรี่รถของเรานะครับ ไฟอ่อนสตาร์ทไม่ติดนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ